ในเดือนเมษายนนี้นะครับเป็นเดือนที่มีฤกษ์สำคัญนะครับฤกษ์นี้ต้องบอกกันว่าเป็นฤกษ์ที่นานๆจะมาสักครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือฤกษ์มังกรเปิดทรัพย์นั่นเองนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับฤกษ์นี้เนี่ยจะมาทุกๆสี่ปีนะครับแต่ถ้าเกิดเรานับนะครับอย่างเช่นครั้งที่แล้วเนี่ยตรงกับรอบของปีจอนะครับคือถ้าเกิดเรานับปีจอก็เป็นปีที่หนึ่งนะครับปีจอปีกุลปีชวดแล้วก็ปีฉลูนะครับก็จะเข้าสู่ปีที่สี่นั่นเองนะครับโดยในรอบนี้นะครับจะตรงกับวันที่แปดเมษายนนะครับเวลา สิบสามนาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกานะครับเป็นฤกษ์ที่ดีมากนะครับสำหรับในเรื่องของการเงินเรื่องของโชคลาภนะครับดังนั้นคำแนะนำนะครับว่าในวันที่แปดเมษายนนะครับถ้าเกิดใครที่วางแผนเช่นอยากจะเปิดร้านนะครับอยากจะตั้งป้ายนะครับอยากจะออกรถใหม่นะครับเริ่มต้นธุรกิจนะครับคือเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับก็ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีนะครับเพราะถ้าเกิดหลุดจาก ปีนี้ไปนะครับอาจจะต้องรอไปอีกสามปีข้างหน้านะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องย้ำนะครับว่าฤกษ์นี้เป็นฤกษ์มงคลที่นานๆมาสักครั้งหนึ่งนะครับซึ่งผมเนี่ยเคยแนะนำฤกษ์แบบนี้นะครับไปหลายครั้งหลายรอบแล้วนะครับแล้วสิ่งหนึ่งนะครับที่หลายคนถามกันมาเยอะเลยนะครับก็คือว่าถ้าเราไม่ได้เปิดร้านไม่ได้เปิดธุรกิจไม่ได้ทำอะไรใหม่ๆเนี่ยนะครับสามารถจะใช้ฤกษ์นี้ได้อย่างไรบ้างนะครับนั่นก็คือเรื่องของการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใบใหม่นั่นเองนะครับเพราะถือว่าเป็นสิ่งที่เราใช้เก็บเงินเก็บทองนะครับหรือว่าบางคนอาจจะเพิ่งซื้อกระเป๋าตังค์มานะครับไม่อยากเปลี่ยนใหม่ให้มันเสียเงินนะครับก็อาจจะใช้ฤกษ์นี้นะครับเป็นฤกษ์ในการเตรียมตัวทำความสะอาดแล้วก็เริ่มนำเงินนำธนบัตรเนี่ยนะครับใส่กระเป๋าสตางค์นะเพื่อเป็นฤกษ์งามยามดีสำหรับตัวเราก็ได้นะครับดังนั้นวันนี้นะครับก็อยากจะแนะนำสำหรับใครที่เตรียมตัวนะครับว่าเออรอมานานแล้วนะครับไม่เห็นผมเขียนเรื่องนี้สักทีนึงกลับมาครั้งนี้เนี่ย จะมาแนะนำนะครับเคล็ดลับในเรื่องของการเลือกกระเป๋าสตางค์นะครับหรือแม้กระทั่งกระเป๋าถือก็ได้นะครับหรือกระเป๋าคล้องมือเราก็ได้นะครับเพื่อที่จะมาช่วยนะครับเสริมโชคนะครับให้เรียกว่าสอดคล้องกับฤกษ์มังกรเปิดทรัพย์ในรอบนี้กันนะครับสิ่งแรกที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือในเรื่องของรูปทรงของกระเป๋านั่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยกระเป๋าไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์นะครับหรือว่ากระเป๋าถือกระเป๋าคล้องมือเนี่ยนะครับก็มีรูปทรงที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยนะครับเราชอบกระเป๋าที่เขาเรียกว่าปิดสนิทนะครับถามว่าทำไมต้องปิดสนิทนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยใช้กระเป๋าแบบที่พับๆแล้วมันอ้าๆนะครับบางคนเนี่ยใส่บัตรเครดิตใส่อะไรไปเยอะนะครับการที่กระเป๋าสตางค์ของเรานะครับมันบวมนะครับความหมายหรือว่าผลที่ตามมาคือเหมือนเราจะเก็บเงินเก็บทองไม่อยู่นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คืออย่างถ้าเป็นกระเป๋าสตางค์นะครับก็เป็นใบยาวๆแบบนี้นะครับแล้วก็ควรจะมีซิปนะครับให้ ปิดสนิทแบบนี้นะครับหรือว่าคุณผู้หญิงบางคนอาจจะชอบกระเป๋าที่เป็นแบบกระเป๋าคล้องมือแบบนี้ก็ได้นะครับซึ่งอันนี้ก็มีซิปอยู่ข้างบนนะครับเพื่อเป็นการเรียกว่าล็อกไม่ให้เงินทองรั่วไหลนะครับหรือว่าอย่างอย่างกระเป๋าถือนะครับใครอยากจะเปลี่ยนกระเป๋าถือใหม่นะครับก็มีไอ้พวกที่เป็นแบบแม่เหล็กมีกระดุมแป๊ะๆอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าข้างในเนี่ยมีซิปอยู่ตรงกลางนะครับเพื่อให้เก็บเงินข้างในนะครับให้เงินทองเนี่ยอยู่กับเราไม่รั่วไหลนะอันนี้คือหลักเหตุผลแรกก่อนนะครับแต่ว่าคุณผู้ชายหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะแล้วกระเป๋าสตางค์ที่เป็นแบบยาวๆบางทีถือไม่ถนัดนะครับจะใช้กระเป๋าพับแบบเดิมได้ไหมจริงๆก็ยังใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องขยันเรียงนะครับธนบัตรเรียงแบงค์ในกระเป๋าเนี่ยให้เป็นระเบียบตลอดเวลานะครับแล้วก็อาจจะเลือกใบที่เป็นใบพับแต่ว่ามันมีตัวล็อกตัวปิดเพื่อให้กระเป๋าเนี่ยไม่อ้าออกนะครับข้อดีของกระเป๋าที่เป็นทรงยาวเนี่ยนะครับก็คือว่าเวลาเราใส่แบงค์ใส่ธนบัตรเข้าไปเนี่ยแบงค์เนี่ยจะเรียงตัวสวยงามนะครับมีความเป็นระเบียบนะครับแล้วมันก็ยังมีความหมายที่ดีถึงเรื่องของการเก็บเงินเก็บทองนะครับการมีโชคที่ดีในเรื่องของการเงินด้วยนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะมองไปถึงลวดลายนะครับที่อยู่บนกระเป๋านะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับอย่างใบที่ผมถืออยู่เนี่ยนะครับก็เป็นใบที่มีลายนะครับคล้ายๆกับเลขแปดนะอยู่บนกระเป๋าแล้วบังเอิญพอดีนะครับก็มีลายที่คล้ายๆกับเลขแปดนะอย่างนี้อันนี้ก็จะมีนะมีลายที่คล้ายๆกับ ตัวที่เป็นเลขแปดอยู่นะก็ถือว่าเป็นเลขแห่งความเป็นมงคลนะครับพูดถึงตัวเลขเนี่ยนะครับสำหรับคนที่แบบชอบเรื่องนี้มากๆจริงๆเรื่องนี้แนะนำไปหลายครั้งแล้วครับคือว่าช่องที่อยู่ด้านในกระเป๋านะครับก็คือช่องที่เราใส่บัตรเนี่ย ถ้าจะให้ดีนะครับก็ควรจะมีเลขหกหรือว่าเลขแปดนะครับเช่นนะครับเขาอาจจะมีข้างหนึ่งสี่ช่องนะครับสองฝั่งเป็นแปดก็ได้นะครับหรือว่า ข้างละหกนะครับสองฝั่งเป็นสิบสองอันนี้ก็ได้แต่ว่าขอให้มีองค์ประกอบของความเป็นเลขหกเลขแปดอยู่เพราะว่าสองเลขเนี่ยหมายถึงเรื่องของโชคลาภและก็ในเรื่องของการเงินนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยลองดูนะครับหรือบางคนบอกว่าบางกระเป๋าบางรุ่นมันไม่ได้มีช่องใส่บัตรเลยก็ไม่ได้ซีเรียสอันนี้ถือว่าเป็นเหมือน option เสริมนะครับที่เพิ่มเข้ามานั่นเองครับและสำหรับในเรื่องของการเลือกสีนะครับที่จะเป็นสีเสริมดวงกระเป๋าสตางค์ของเรานะครับในเรื่องของการเงินนะครับหลายคนที่กำลังสับสนอยู่นะครับเอ๊ะตกลงแล้วจะเลือกแบบไหนดีนะครับก็ขอให้ยึดนะครับสีที่ผมจะบอกต่อไปนี้นะครับตามวันเกิดของเราเป็นหลักนั่นเองนะครับสำหรับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับสีที่ดีที่สุดของคุณนะครับก็คือสีเขียวนั่นเองนะครับส่วนรองลงมานะครับจะเป็นสีม่วงก็ได้หรือว่าสีดำก็ได้นะครับหรือว่าอีกหนึ่งสีนะครับก็คือสีออกโทนสีแดงหรือว่าสีชมพูนะครับ ส่วนผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันจันทร์เนี่ยก็หาง่ายหน่อยนะครับสีที่ดีที่สุดคุณเนี่ยก็คือสีดำนะครับอย่างตัวอย่างอันนี้นะครับก็เป็น สีดำนะครับเป็นสีมงคลสำหรับผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะครับหรือสีที่รองลงมานะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์เนี่ยก็จะเป็นสีออกโทนสีฟ้าน้ำเงินก็ได้นะครับหรือว่าสีที่เป็นออกโทนสีเขียวก็ใช้ได้นะครับ สำหรับผู้ที่เกิดในวันอังคารนะครับสีที่ดีที่สุดของคุณนั้นนะครับก็คือสีโทนเหลืองหรือว่าสีออกโทนน้ำตาลนะครับนะผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับอย่างอย่างใบนี้นะครับก็จะมีบางคนบอกเอ๊ะมันมีสีดำอยู่แต่ว่าอย่างนี้เราจะเห็นว่าสีออกโทนน้ำตาลเนี่ยเป็นสีที่เด่นนะครับคือหลักๆก็คือว่าเราต้องเลือกสีที่โดดเด่นนะครับบางทีมันอาจจะไม่ใช่เหลืองหรือน้ำตาลทั้งใบนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยความเด่นของสีโทนน้ำตาลโทนเหลืองหรือว่าบางทีพวกเขาเรียกว่าฮาร์ดแวร์นะครับอุปกรณ์ที่อยู่บนกระเป๋าเนี่ยเป็นสีออกทองทองเนี่ยนะครับก็เป็นสีที่เหมาะสำหรับคนวันอังคารนะครับและสำหรับผู้ที่เกิดในวันอังคารนะครับสีที่รองลงมานะครับก็คือสีส้มนะครับหรือว่าอีกหนึ่งสีที่ใช้ได้ดีก็คือสีดำนั่นเองครับสำหรับผู้ที่เกิดในวันพุธนั้นนะครับเราจะแบ่งออกเป็นผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวันก็คือผู้ที่เกิดวันพุธหกโมงเช้านะครับจนถึงวันพุธหกโมงเย็นนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวันนั้นนะครับสีที่ดีที่สุดของคุณเนี่ยก็คือสีออกโทนดำนะครับหรือว่าสีม่วงก็ได้นะครับส่วนรองลงมานั้นนะครับก็จะเป็นสีออกโทนสีขาวหรือว่าสีครีมนะครับหรือว่า สีอีกหนึ่งสีที่ใช้ได้ดีด้วยเหมือนกันนะครับก็คือสีออกโทนสีเหลืองนะครับหรือว่าสีน้ำตาลนั่นเองครับและสำหรับผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับก็คือวันพุธหกโมงเย็นไปแล้วนะครับจนถึงตีห้าห้าสิบเก้าของวันพฤหัสนะครับสีที่ดีที่สุดของคุณนั้นนะครับก็คือสีออกโทนสีขาวนะครับหรือว่าสีออกโทนครีมก็ได้นะครับส่วนสีที่ดีรองลงมานั้นนะครับก็จะมีสีดำนะครับเป็นสีที่ใช้ได้นะครับอีกหนึ่งสีนั้นก็จะเป็นสีออกโทนส้มนั่นเองครับสำหรับผู้ที่เกิดในวันพฤหัสนะครับสีที่ดีที่สุดของคุณเนี่ยก็คือสีส้มนะครับผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับอย่างใบนี้นะครับก็จะมีสีส้มนะครับอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นสีที่คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยสามารถใช้ได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนสีที่ดีรองลงมานะครับสำหรับผู้ที่เกิดในวันพฤหัสนั้นนะครับก็จะมีสีที่เป็นออกโทนสีเขียวนะครับใช้ได้ดีนะครับหรือว่าสีที่เป็นโทนสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินครับและสำหรับผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันศุกร์นั้นนะครับสามารถใช้สีที่เป็นออกโทนแดงนะครับหรือว่าสีชมพูนะครับได้ดีที่สุดเลยนะครับจริงๆอย่างใบนี้เนี่ยนะครับพื้นข้างหลังเนี่ยที่เป็นสีชมพูแบบนี้นะครับหรือด้านหลังที่เป็นสีชมพูแบบนี้เนี่ยคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยก็สามารถใช้ได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนสีที่ดีรองลงมานั้นนะครับก็คือสีออกโทนสีเหลืองหรือว่าสีน้ำตาลนะครับอีกหนึ่งสีนะครับที่ใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับก็คือสีออกโทนสีขาวหรือว่าสีครีมนั่นเองครับและผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะครับสีที่ดีที่สุดของคุณนะครับก็คือสีออกโทนฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนะครับส่วนสีที่ดีรองลงมานั้นนะครับก็คือสีออกโทนชมพูหรือว่าสีแดงนะครับอีกหนึ่งสีนะครับที่ใช้ได้ดีเลยก็คือสีม่วงหรือว่าสีดำนั่นเองครับและขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญนะครับก็คือในวันที่เป็นฤกษ์มังกรเปิดทรัพย์นะครับก็คือในวันที่ แปด เมษายนนะครับเวลาฤกษ์ย้ำนะครับบ่ายโมงถึงบ่ายสามต้องย้ำนะครับว่าไม่ได้ให้ไปซื้อกระเป๋าในเวลานั้นนะครับคุณต้องเตรียมไว้ก่อนนะครับเพียงแต่ว่าในวันที่แปดนะครับตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสามเนี่ยนะครับให้เรานำธนบัตรนะครับเรียกว่า ใหม่ๆหน่อยนะครับอาจจะใส่ไปในกระเป๋าของเรานะครับเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยนะครับสักแปดใบเพราะเลขแปดเป็นเลขมงคลนะครับอาจจะเป็นธนบัตรที่เป็นแบงค์ร้อยก็ได้นะครับหรือบางคนอาจจะใส่เป็นเหรียญก็ได้นะครับก็คือเป็นเหรียญแปดเหรียญนะครับใส่เข้าไปในกระเป๋านะครับเพื่อเหมือนกับเป็นการเบิกฤกษ์นะครับก็คือในวันที่แปดเมษายนช่วงเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสามนะครับในช่วงไหนก็ได้นะครับของสองชั่วโมงนี้นะครับก็เพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยและที่เหลือเราค่อยใส่บัตรใส่อย่างอื่นนะครับหรือใครที่มีพวกยันฮูนะครับเครื่องรางของขลังอะไรเนี่ยก็อาจจะนำเครื่องรางของขลังเนี่ยใส่ไปก่อนนะครับในช่วงเวลาที่บอกนะครับเพื่อให้เป็นฤกษ์ที่ดีนะครับและที่สำคัญก็คือว่าไม่ใช่ว่าใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับจะจบเลยนะครับคือ หลังจากนี้นะครับถ้าคุณจะเริ่มใช้เงินกับกระเป๋าสตางค์ของคุณนะครับเงินสิ่งแรกที่ใช้นะครับอยากให้ใช้ในสิ่งที่ดีที่เป็นกุศลเช่นเอาเงินไปบริจาคเอาเงินไปทำบุญนะครับหรือว่าเอาเงินไปมอบให้กับบุพการีให้คุณพ่อคุณแม่เรานะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเราได้เปลี่ยนกระเป๋าที่เรียกว่าทั้งฤกษ์ที่เป็นมงคลรูปทรงสีที่เป็นมงคลแล้วก็สิ่งที่เรานำไปใช้นะครับเพื่อให้เป็นประโยชน์และก็ทำให้เกิดความเป็นมงคลนะครับที่ดีมาสู่ชีวิตของเราด้วยครับและสำหรับใครที่ใช้กระเป๋าสตางค์ใบเดิมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอยากจะรับโชคนะครับจากฤกษ์มังกรเปิดทรัพย์นะครับไม่ยากเลยครับเพียงแค่คุณจัดระเบียบกระเป๋าสตางค์ของคุณใหม่นะครับเคลียร์พวกขยะทั้งหลายนะครับสลิปบัตรเครดิตของที่ไม่ได้ใช้แล้วออกไปนะครับแล้วก็ทำกระเป๋าให้โล่งๆไว้ครับพอถึงวันถึงฤกษ์นะครับก็คือในวันที่แปดเมษายนเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสามเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเรียกว่านำไม่ว่าจะเป็นเหรียญแปดเหรียญนะครับหรือว่าธนบัตรนะครับแบงค์ร้อยแปดใบนะครับแบบไหนก็ได้นะครับนำมาใส่แล้วก็เรียงข้าวของในกระเป๋าคุณเนี่ยให้เป็นระเบียบนะครับเพียงเท่านี้ก็เหมือนกับว่าเราได้รับพลังที่ดีนะครับจากฤกษ์มังกรเปิดทรัพย์ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ